Lamborghini 107 คันเล่น
คุณ
ๆ ว่า 30 ล้านเป็นเงินทั้งสิ้น
จัด
4,000 กว่าล้านนะครับและนี่คืองานที่รวมรถ
ครับ
Lamborghini ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยนะ เพราะวันนี้คือวันเฉลิมฉลอง
ครับ
60 ปีของ Lamborghini เขาเลยเปิดตัวรถ
พร้อม
Plug-in Hybrid คันแรกนะครับ
กับ
รุ่นที่มีชื่อว่า Revuelto พยายามจะออกเสียงเป็นภาษาสเปนให้เขาหน่อยนะฮะ
เพ ซึ่ง
จุดที่ผมยืนอยู่ก็จะเป็นจุดที่มีเจ้าของรถ
คนที่
Lamborghini เขามาจอดกันนั่นเองนั่นก็คือ parking นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็เข้าไปที่งานชั้นหนึ่งนะครับพบเจอ
และ
CEO ดาราเซเลบต่างๆนะครับที่เป็นลูกค้าของ Lamborghini Thailand เข้างานมาก็มองหาของกินก่อนเลยนะครับก็มีเกี๊ยวอาหารมากมายที่ต้อนรับลูกค้านะครับทางงานเลี้ยงดีจริงๆเกินรอประตูก็เปิดขึ้นนะครับเดินเข้ามาก็เจอรถรุ่นต่างๆของ
ดา และ เขาเลย แล้วก็ ต้องบอกว่า ไม่นั่น ครับ
Lamborghini ทั้งอดีตและปัจจุบันและอนาคตอันใกล้แล้วก็สีต่างๆ
แล้ว
ของตัวรถที่มาให้เลือกนั้นพิธีกรพี่พีเคนะครับก็บอกให้เราออกไปด้านนอกเพื่อดูโชว์โดรนนะก็ออกมาเกาะกระจกรอนะฮะว่าจะมีโชว์อะไรแต่แล้วก็ให้กลับเข้าไปข้างในอีกแป๊บหนึ่งนะฮะแต่กลับมาได้มาแป๊บหนึ่งนะฮะ
กัน นอก ครับ